ลิซ่า BLACKPINK โพสต์รูปคู่เนย์มาร์ลงสตอรี่ IG เรียกได้ว่าทั้งแฟนบอลและชาว Blink หรือว่าชื่อแฟนคลับของวง BLACKPINK ต่างฮือฮาแล้วก็อิจฉาที่ลาลิสามโนบาลหรือลิซ่า BLACKPINK เกิร์ลกรุ๊ปชื่อดังของเกาหลีกับเนย์มาร์ซูเปอร์สตาร์ทีมชาติบราซิลได้ถ่ายรูปร่วมเฟรมกัน โดยฝั่งลิซ่าเป็นคนลงรูปนี้ในสตอรี่อินสตาแกรมพร้อมแท็กดาวยิงแซมบ้าไปด้วย ขณะที่ฝ่ายชายก็ขึ้นรูปในสตอรี่ IG เช่นกันค่ะ นอกจากนี้ดาวยิงปารีสแซงต์แชร์กแมงเป็นหนึ่งในสาวก Blink โดยก่อนหน้านี้เจ้าตัวเคยกดแชร์เพลงใหม่ของวงที่ชื่อว่า Pink Venom พร้อมแคปชั่น ผมชอบสิ่งนี้ เท่านั้นยังไม่พอค่ะ ยังเคยสตรีมเกม PUBG ด้วยชุดเต็มดำชมพูที่มีผู้ชมกว่า 2 ล้านคนด้วยสำหรับเนย์มาร์มียอดผู้ติดตามใน IG กว่า 200 ล้านคน เป็นอันดับ 3 ของนักเตะฟุตบอลเป็นรองแค่ลีโอเนล เมสซี่และคริสเตียโน โรนัลโดแค่ 2 คนเท่านั้น ขณะที่ลิซ่ามีผู้ติดตามประมาณ 80 ล้านคน และเป็นผู้หญิงที่มียอดติดตามมากที่สุดในเอเชียอีกด้วยค่ะ